เออแลกไว้เถอะ ได้ได้ได้ ได้เนาะ
พอพอ อีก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 
อีกอีก เอาเลย เอาโลดเอาโลด
มามา
พ่อพ่อพ่อ
อีกอีกอีก
ไปไหนเลย
มาหลายโลด
อีก
อีก
อีกวันนึง โอเค
สอง สี่ หกแปดสิบ สิบสอง สิบสี่สิบหกสิบแปดสามสิบสอง สิบสี่สิบหก สิบแปดสามสิบ
ออกกระบาด บ่ใช่บ่ ออกก็ได้ใส่ ใส่กันละ
เออ ถอยหลังกระบาดนึง เอาเลยเลย
ตกลงกัน
ยังตก บ่เดียว
เลยเด้อ
หมุนได้เนี่ยตรงหมุน ที่ฮะ
ไปแล้ว
ยัง
ขึ้นทางนี่แม่นแม่นพวกมัน จังบ่ค่ะ โอ้ คักมือนี่ อืม เอา สุดยอดพี่น้องเลย สามขั้น
สามคันกับขวดไปสองคันเนาะพี่
คอยเด้อบอกมันคอยเนี่ย มันไง ไม่ได้เดินคอยไปไว้ข้างนอก
เอาไป
กำลังมาหอเทือนพี่น้องเลย นี่แหละทางลง
รถข้าไว้หน่อย
เอาขวนนั่นมากอยู่หันเพราะว่ายามเขาสิมาซื้อเขาก็ลงหันดีกว่า ขะเลย
โอ้มันลง
อันนี้ก็ยังขะ พี่น้องเอ้ย นี่แหละ รอบที่สองแม่นเอาไปสามคันเนาะ ได้รถน้องปอมาซอย จังว่าอะไรเบิ่ง โอ้ยห้ามเอ้ยตัวบ่ได้อัน ตัวบ่ได้จับมันบ่โฟกัสจับ เอาลงนี่แล้วพี่น้องร่วมกัน
ได้หนึ่งดึงเนื้อใช่
กองห้าวอีสังนี่พี่น้องเอ้ยมันเฮา
เอา
พูน ให้เบิ่ง
ไม่แพ้กู ไอ้หนูไม่แพ้
ผมมีแผลบ่
ตัวที่สามมัน
เอาใส่เอาใส่เลยบ่ปูก็ได้อยู่พุ่นยังบ่ปู
นี่เอา
จอยแบบมื้ออื่นก็ปั่นเลย
สาม
สามสอบจักสอบฮะ
เอาลงสามเลย
ทางรถไอดอนกำลังมาพี่น้อง
มันแกนตรงนี้นะใต้
เออให้มักนัด เดี๋ยวไปบอกมักนัดก่อน
ถ่ายบ่คุณก่อนโอ้ถ่ายบ่
บ่
หนึ่ง
โอ้ใส่เลย
สองสาม
ตัดมายามค่ำ ค่ำมะลีค่ำมะลอจักทุ่มเบิ่งเบิ่งจักทุ่ม
โทรศัพท์มึงน้อยๆ แจ้งแต่ว่า
สองทุ่มครึ่ง
ผมจะโทรศัพท์มาหลอก
สองตุ่มสามสิบ
มันพาเราไป
แต่บ่ปอกูอยากมันอัดอันบ่ได้
อันไหน
บ่ได้
เห็นมันไหนเยอะ
ป้าเถอะ
แจ้งคือกันบ่
เนาะเอ้ย
เอาดิ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นะคะ
อะไรยังเพิ่งขึ้นมาสัญญาณดี
เอาขึ้นอีกก่อนไหมยัง เดี๋ยวนะ หนึ่งถึงสามย่อส่วนเนี่ย ย่อขึ้นหน่อยหนึ่งหนึ่งสองสามเอา
เออ
อัดแบบ
เออ
เอแห้งเลย
ฝากก่อนฝากก่อน รัด มาเอ้วะนี่นี่
ไปดึงเขาชุบเขา
เอ๊ะ
อ่า
เอา
เยอะๆแป๊บนึง
เดี๋ยวพัก หนึ่ง
สอง
สองสาม
ตอนนั้นมันมีได้กัดเนาะ
เอาลงไหม
ระบบเนาะ
หลายดี
เออ
เดี๋ยวพาไปเรียนบุญก็คักบ่เมื่อไง
ไปปาร์ตี้คักๆบุญใส่วะ บุญน้องแตงเหรอ
นี่หยังของ
ไปหอดแต่ตอนเดียวเขาไปเขาหอด
สวนแตง
เออสวน
น้องแตงหรอก
เป็นบุญน้อนแตง
แตง
เหยียมลงตัว เดี๋ยวเจอ
อยู่เลยนะสำหันนะ
บ่ตัวว่าวิวคือจากว่าว
ระบบเอียง
เดี๋ยวพันไส้
บ่วิว
เกิดปัญหา
จ้างเลยหน่อย
จ้างไว้แล้วมัน
เดี๋ยวมันกูก่อน
แล้วมันจ้างไป
กูสิเอาระวงมาลงมันตั้งล่าง
พอแล้วได้แหละ
มันจะเอาขึ้นทับอีกแล้ว
ได้อยู่เอาขึ้นมานี่
อืม
อีกสอบหนึ่ง
อีกสอบหนึ่งพอแล้ว
นี่
เบิดบ่ได้หัน
เด้ บ่แม่นบ่
เนี่ยก็ไปพูด
เนี่ยนั่ง นั่งข้างหน้าสอบหนึ่ง
สอง เนี่ยไปผูดอีกมั้ง
มันนั่งอัน
นี่แหละเอาบ่นี่แหละซองนี่แล้วก็ออกไปเลย
สอง สี่หก เจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามเนี่ย
มาบ่ ใช้ในนี่มันยังไปซ้อมนี่บ่
เออแล้วก็ออกทางนี้เด้อนี่หนทาง
เออซ้อมแล้วก็ออกมานี่นี่ยังหนอดไปหุ่นเบิด
อืม
นี่ท่านน่ะ
โน้ค่ะจะเอาเมียนแล้ว
คนอีกเด้
ต้นอีก
เออพี่ก็ได้
คนยาง
ลงมาสูลงมา โอ้ตอนนี้จะขึ้นนะ เนี่ยไอ้มาหลงใส่น้ำหรอก
อืม
เดี๋ยวมันกินมันวะ
โน้โต๊ะแล้วกันนะ
มันหิวเข่าจะมันกินมันแทนหน่อยๆบางที เออ แซ่บแล้วอ่ะ
เนี่ย
แซ่บแซ่บกิน
เจ๊เนี่ยอืมโน้ต
เชื่อมเลยแต่
ย่างย่างข้างหลังเห็นไหม
มาไปมาต่อ
ไปมา
ค่อยค่อยดึงค่อยใส่ หมดยัง
มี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 เอาเอาเอา
แบบผู้ดีเลย
เอาต่อมา
พริกมันตึงเสมอนะ
เอาต่อมา
นับออกนะ ไปยืนอยู่กอง
ถอยมาถอยมา เออ
มันฆ่าดิบ่ได้ไปนาไปนา
นาไปนาวันนี้ คอยอวยเอาใส่เด็กหนึ่งเอา เด็กหนึ่งก่อน
เพราะว่ามันฆ่า
เด็กหนึ่งเลย ดูเต็มแล้ว เออเด็กก้อนเด็กตาย อ๋ออ๋อไปอีกไหมนะ ไปอีกไหมนะ อ๋อ ไปไปอีกไปอีกเห็นช่อง
โอ้ย
อ๋อ
ของที่เจ้า
อ๋อเนาะ
ไปมาผีกันไหนดิ
เอาไหม
โอ้ย
เบิ้งหันไอ้เนี่ยมึงเบิ้งกระสอบเขา
ออกได้ปะ
กระสอบ สอง
โอ้แต่พวกนี้แบกเมื่อน้ำหลัง
ตัวเหนียวขึ้นซองโลด
อืม ไหนอยู่หรอกเอาแล้วมันซับเอา
จะไหนแล้วก็ว่าเลือดต้องแห้ง
เนาะ
เอา
ดีเด้อ อะไรขึ้น มอนี่
ขึ้นใส่
เออมึงอันเนี้ย
นี่ปิดร้านเขามานี่ปิดร้านเขามา เออ นี่ก็ใส่อีกสอบนึงเลยนี่ นี่ใส่นี่ใส่นี่
หนึ่งสองเจอยาฟะ หนึ่งสองสาม
โอ้โหดู เสียอะไรเว้ย เอาไงนี่เนาะต้องสูงสวยแล้วอ่ะ ดูว่าไอ้ปอเอาละมันมาใส่กันเนี้ย นี่โต๊ะแม่ นี่โต๊ะแม่
ไม่ไปทางไหน
บ้านขาด ขาด
ตาย รถปีพี่น้องเอ้ยโอ้โทรศัพท์ แค่แน่แต่บ่มีไผเจ็บเนาะ
อ๋อมันบ่ได้กิน
บ่ได้เป็นตกเอาขึ้นเจอ
ทุกกระตัดก็ไปบูได้เนาะ ทุกลูกกระ
อะไรก่อน
โอ้ยหลอนแน่กู
มันหมื่นเด้
จับเอานี่
มันหมื่นอ่ะมันก็หนัก
วิ่งเจ็บตัวนี่ วิ่งมันเป็นหยัง
เออบอก ระวังเด้อเบิ่งมาเด้อ
รถปี
ไปไปไป
ปาด
อ๋อ
เที่ยวจนมัน
โป๊ะโป๊ะ
ทางมันอันนี้เนาะพี่น้องทางมันจนแบบ
แล้วมาแล้วก็เป็นเนี่ยเหรอ เราว่าพ่อคอยลงแน่ๆนี่
บอกคุณว่าจะจอดถาแล้วค่ะ
สวนพระ ที่เขาขาว
ต้องเว้นไปทางอันนะต้องลงกลางๆ
พี่ต้องลงมาพี่ ลงกลางมาอีกมึงยาข่อยข้าวเดียวซื่อ
คอยปอยังขี่อยู่เป็นอะไรเถื่อ
เอามา
บาดมาเดี๋ยววัดยังมึงหัวเขาว่ามันเป็นจะได้บ้างไหม
บ่มีหยัง
บ่มีหยังบ่
เออบ่มีขี้ดินตม
บ่มีขี้ดินตมบ่
เออ
เป็นจะไรต่างๆ
เออข่อยหนาว
พอคิดว่าอะไรกูสิตายวันนี้แหละ
<laughs> ข่อยก็คิดว่าเฮ้อรถสิตามทับหัวกูคักๆ
แบบ คอยยังคิดว่าเราสิตายหัวแบบนี้คอยโทรศัพท์รุ่นมือคอยวันนี้ อันนี้มันหยุดเอากูหลอดตายแล้วกูหลอดตาย
<laughs> ข่อย
เราใช้สิ่งเนาะ
โทรศัพท์
หนึ่งสองยังบอกเรา
เนี่ย นี่หลบอยู่อ่ะ ที่หักค่ะ
โอ้ย
เอาเราขอ
หนาวเป็นหนาว หนาวเลยเฮาสั่นวะ
สั่น
กลัวทั้งสั่นทั้งหนาว
ทั้งสั่นทั้งหนาว
ครั้งแรกเลยนี่รถปีนนี่บ่เคยจักเทื่อ
อะไร เพราะว่า ความรู้สึกโลกมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ว่าเขาขี่ก็มาโอ้ยยังอยาก
ความรู้สึก
กูว่า
กูว่าตายแล้ว
ทั้ง ทั้งอันนั้นสิเต็งคอกูคักๆ
ถึงแล้วจังวะ
แน่แต่มันบ่เต็ง
ถ้าอยู่รักมันมาปีนเบิดนั่นเลยมุกลงเลย
เออ มันปีนแต่ทางขางเนาะ
รัดรัด
รัดก็บีมเจ็บ
รูปเลยนะ
จะมาบาทไหนบาทนั้นนะ
ใช่ยังยะนั่นหนึ่ง ว่ายังยานั่นย่อคู่ว่า
บักใต้ขี้เข้าไป
คอยคอยคอยยังเกือบลบถึงก่อนอยู่ครับก่อนทีมสองคน
เอ๊ะเอ๊ะเออตอนนี้นั่งโตโตว่าลบแล้วก็ลูกถือก็จะว่าแบบ
แค่แน่เนาะไอ้ป๊อเอิญไว้ท่านเนาะ
ไปเอาหน่ะมาเก็บไปอยู่
อีหยังของของคือไป
ไปสอบมาเก็บ
เบิ่งขี้ตม มันบ่ได้ปีนทับหั้นนะมันมีแต่ว่าปีนเอาทั้งขางลงอย่างเดียว มันบ่ทับหัวเราอีกทีหนึ่งหั้นนะ แต่ว่าคันข่อยสูงก็น่าสิทับเนาะ
เฮ้ยมัดเกือบเกือบกูเสีย
เครื่อง
บ้องเฮ้ยกี่ตัวเต็ม
ของที่แบบว่าเออของบ่ตายแล้วมันเป็นจังซี่นี่เอง ไปขนาดทำข้อไว้
นี่น้องตัดลงมาดีได้หมด
คิดคือกันเนาะ
เนาะ
กูว่า <laughs> กูน่ะคิดแต่แต่ว่า
นอน
รถมันสิทับคอกู
มันนอนบางทีมกันนอน
ข่อยยานได้
กูก็
เด้อ
กูซ่อม
อีกแค่ครั้งหนึ่งเขาสิทับ
นอน
เออ
นี้จะได้ก็ต้องทับนี้
บ่บ่
โทรศัพท์ข่อยตกลงหันเออโทรศัพท์กูว่าแตก
มุกลงเลยแล้วเนี่ยหนึ่งเนาะ <laughs>
รถสิทับพ่อกูอะไรโอ้ยยังเย่เย่ในใจ
ผู้ไป
อยากว่าตอนมันโลกอะนะไผก็เงียบ
นัก
เงียบแบบเงียบแบบเนาะ
เออ
พี่มาต้องมามาทางพี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
เอา หนึ่งสอง
อย่าง <laughs> หัว <laughs> ขี้ตม
อย่าง
เออ
ไม่ดังบ่
เออในหมวกตัวซื่อๆกูเลยย่านเล็กน้อยไปงุ้มเปลี่ยนนั่นมันทับหัวมันตาย รู้ไหมอยากรู้
ลบลบลงไว้อยู่อ่ะ
ขามัน
ไฟนั่ง
ลงไว้ค่ะนะเฮ้ย
ก็เลข
ลงพึบลงมาเดียว
เลขสองหั่นแหละเลขสองแต่บ่บ่ไว้พี่ลง
ปอโอ้ปอ
ลงปึ๊บแล้วค่อยมาตีนมันอยู่นี่ค่อยเด้งนี่ยานมันบ่ขึ้น
พี่ มันสิงูอยู่พี่พี่
เออมัน
โอ้ปอ
มันโงยตะพุ่น
โอ้ปอลงหันโต๊ะอยู่
มันโงยตอนลงหันนั่นแหละ
ทั้งไอ้ปอผู้
คอยเด้อ
ถ่ายหรือเปล่า
เออขึ้นมาก่อน
ไปเอาไปก่อน เออ ไอ้ตัวนี้มันบ่ได้อิหยังพอดีตัวนั้นคือปีนได้วะ
กิ่งร้อยได้
เออ โอ้
มันกิ่งมันเนาะ
อืมขึ้นเลยนั่งเลยแล้ว เฮ็ดจะได้ เอาละ กระติกน้ำหิวไว้ให้แน่ห้วย
ถาก่อนถาก่อน
มาฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมเอาของลง เออเอาของลงนะ
เบิร์ด เดี๋ยวบอก
โอ
ยัง้ไรเถอะ
ยอีนี่
จักจักมันเป็นยัง ก็ปีนอย่างเดียว
ไปฮะ
เสียนพาเห็ด พาเห็ดไง เสียนเห็ด มันมันไงขางเดียว
ไฟแสงสี
เป็นห่วงไหมนี่
เป็นห่วงนิดหน่อยคนเป็นห่วงเจ้าอ้ายเอ้ย กินข้าวกินน้ำเด้อลูกหลานเด้อ
เจ้าก็บ่ได้ปีนน้ำหมูบ่
บ่
ขั้นได้ปีน
น้อยๆหั่นแหละ
สีดำมาแหละ
มาเบิ่ง
มาเบิ่งพี่น้องรถปี
มาเบิ่งมาเบิ่งคนเบิ่งคนมาเบิ่ง
คนมาคนมาให้กำลังใจสบายดีเด้อพี่น้องเป็นห่วงเด้อดึกจะขึ้นก็บ่มานั่งขาจนมือไอ
เป็นห่วงเป็นห่วง คอยเลยเห็ดของกินแซ่บๆแต่งผักเขาไว้ถ่า
เออ บ่ นั่งขาแต่เจ็ดโมง
เกือบบ่ได้กิน
เอออาล
เออก็บ่ได้กินแต่อีตนเลย
ี ไปไปกินข้าวกินน้ำ
ปลา
แค่สองคนนี่
ตื่น
ไผ
สุดัด
ตายที่ข้านี่มั้ง
มักดัด
น้องชายก็ให้
มักดัดน้องมันหัน
ใช่ที่กัน
ท่านนี้
มันหายอีก
สามคน
น้ำตามันไหล
เจ็บบ่ล่ะ
บ่เจ็บปานใดมันตื่นจักจังไร
มันตกใจหันแหละเนาะ
ที่ลุก
กูเห็นก็ซอยอีต้นเล็กน้อยนี่แหละ
เออไป
อืม
เล็กน้อยไม่นั่งก็ซอยอยู่แบบ
บอกที่เราก็นี้เขาถ่ายเขาถ่าย
แหละ มันไปฮอดแบบ
นึกว่าเขาจ่อเขาแวบ
บ่พวกพวกมาใส่ซองเด้อ
กินข้าวไข่หน่อย
ไปได้ไงเถอะ
ข่อยกำลังสิพังเพลงว่ารถง่าย กำลังสิพังเพลงรถง่าย
ตัวใดมันเปียกๆหาเอาแยก
เอาอันนั้นไม่เนี่ยมั้ง
ตั้งหาก
ไปไป
ยังไม่แห่หน่อย
ตัวไรมันอันหอกต่าง
เออนี่ตัวมันเปียก
เปลือกดิน
เห็นมากิ่งเดียว เห็นสองกิ่ง
ดัด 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 โทรศัพท์เอื้อยอยู่หันบ่ เออไปเออไปไว้
มีแต่สองนี่แหละตัวกะเดี๋ยวเออตัวนี้ตัวนี้นะ
เออ
มียัง
เออ
เดี๋ยว
อ๋อ ตัวนี้เอาลงทุนก็ได้มันเบิ่ง เออ
เออตัวนี้รถรถมันบ่เปียกกัน
คือที่เปียกไป ยังหลายอยู่
อืม
เอามันเยอะขนาดไหน จับเอามัน
เอาเบิดมื้ออื่นหันซ้ำเหลือเท่าใดก็ป้ามา มื้ออื่นไปว่าสามรถเดี๋ยวก็เมื่อทางน่ะก็ได้
นี่พี่น้อง อันนี้แม่นกองมันเฮาเนาะ ตอนนี้เฮากะ ขนมัน แต่สวนมาบ้านกะ แล้วสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิด งวดสุดท้ายเหลือเล็กเหลือน้อยหนึ่ง และบ่น้อยบ่ได้เอาเลยแหละพี่น้อง ปะ เนี่ยเนาะกองมันเฮา ขนมากะ อันสามมื้อพี่น้อง ใช้เวลาขน ขนแท้ๆคันขนแท้ๆกะ มื้อหนึ่ง กับ อีกครึ่งมื้อเนาะพี่น้อง แต่ก็เวลารวมๆที่เราไปตัดลำแล้วก็ ไปถอนนี่ประมาณ ห้ามื้อ ห้ามื้อหกมื้อเนาะจั่งได้ซ้ำนี่พี่น้อง ห้าหกมื้อ นี่ก็มากองอยู่นี่เพราะว่าเขาสิปั่นอยู่นี่แล้วก็ ตาก ในนี่เนาะในทุ่งนาเลย ตากแทนนี้ตากให้มันทั่วนี่แหละพี่น้อง ผ้ายางที่เขาสิเอามาตากเขาก็ ยืมนำเขาเจ้าแหน่แล้วก็ของตัวเองเนี่ยของตัวเองประมาณ สิบปลายพื้นเนาะ สิบเอ็ดพื้นแล้วก็ มีผ้าเขียวใหญ่เนี่ย พื้นหนึ่ง หวังว่ามันน่าจะพอเนาะพี่น้องแล้วก็สิทาปั่นบาทเดียวเลยพี่น้องงวดสุดท้ายเนาะ ก็ขนเบิ่งบ้านนี่จนอีหลักอีเดือเนาะพี่น้อง หนทางก็ขอบใจไอ้ดอนมาซอยสามมื้อสี่มื้อ สอนเนาะ จนแล้ว ไอ้ดอนแล้วก็น้องปอเนาะ น้องปอก็เอารถมาขนซอย ว่านนี่กลับมื้อนี้ จนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละมันเฮา ปลาในรถก็มีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ไปเอามาก็รถหนึ่ง ว่านนี้ก็รถปีนเพราะว่ามาค่ำ แต่พี่น้องเอ้ย งวดสุดท้าย เบิ่งว่างวดนี้เฮาสิ ยากส่ำใดเนาะ บัดสิปั่นทั้งเทื่อปั่นมื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องอีแม่ว่าปั่นมื้ออื่นจัง เดี๋ยวมื้อแลงก็สิเกียมอัน ปูผ้าแพรเนาะ สูงเติบพี่น้องเอ้ยมันเฮาก็ดิ รวมทั้งเบิดเลยงวดสุดท้าย จักสิได้เท่าไหร่ ก็มารอลุ้นเบิ่งพี่น้อง และบรรยากาศอยู่บ้านเนอะ ยากพี่น้องยากอัน บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ ขอโทษหลายๆเนาะ ถ่ายอยู่คลิปแต่ว่ากลับมาบ้านเนี่ยมันก็ ดึกนะพี่น้องซ้ำอยู่ผมมันก็บ่มีสัญญาณตื่นมาก็ เกียมแหละเกียมไปมัน เพราะว่าเร่งก็เลยบ่มีเวลาอัพคลิป ไปสวนมันมันก็บ่มีสัญญาณนะนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ก็ได้อัน บ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่มันเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ไอ้เพิ่งนะขับรถให้บ่มีคนขับ ไอ้เพิ่ง ไปขับรถให้ไปถอนน้ำมื้อนี้มาได้สองรถพี่น้องเอ้ย รวมทั้งหมดรถที่ค้นมากก็เป็น มันมันหัวเฮานี่ประมาณ สิบ ปลายรถเนาะประมาณสิบเอ็ด สิบสองรถ นี่ละพี่น้อง สิบเอ็ดนี่แหละ ก็ได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องสิบเอ็ดรถไถ รถละ สิบ สิบสองสอบ แต่ส่วนแกสามคันก็สิบสี่สิบห้าผู้เอาใส่ ไปพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อบ่น้อยก็สิอัปเดตให้เบิ่งถ้าเพิ่นแหละถ้าตอนปั่นตอนหยังก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นว่าทางนั้นน้องปลามัน หดผักเนาะ บรรยากาศอยู่บ้านเฮาคันแล้วมันก็สิ ซ้ำยกภูเขาออกจากหัวพุ่นแหละพี่เออ แม่นแหละ ออกจากบ่า <laughs> คือสิอันมีแห้งเลยพี่น้องเอ้ยไปเจอกันคลิปหน้า